เข้าสู่ Spotlight Thailand ช่วงที่ 2 นะคะ ช่วงที่แล้วเราคุยค้างกันอยู่ เรื่องของโครงการผลิตและจำหน่ายน้ำประปาภูเก็ตพังงา ที่ดูมีอะไรอะไรที่อาจจะมีข้อผิดปกติอยู่นะคะ
ครับ
รวมถึงรายละเอียดปลีกย่อยที่จะมาถามพี่โจ้ สปอทไลท์ในช่วงนี้ค่ะ
ครับ ครับคืออย่างที่นำเรียนตั้งแต่เบื้องต้นธงมันมาจากบริษัทในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
มันคือข้อสังเกตที่ตั้งคำถามมากที่สุดว่าเฮ้ยคุณเอาเงินผู้ถือหุ้น760ล้าน
ค่ะ
มีถึงไหมคุณมีถึงไหม
ไม่ถึงค่ะ
760 ล้านเอาไปซื้อโครงการที่กำลังถูกตรวจสอบได้ยังไง
ค่ะ
นะครับ ในเอกสารอย่างที่นำเรียนตั้งแต่เบื้องต้นก็คือเอกสารที่ต้องแจ้งผู้ถือหุ้นทั้งหมด
ค่ะ
มันพาดพิงไปหมดเลยว่ามันได้รับอนุญาตตรงนี้ได้รับการขออนุญาตแบบนั้นแบบนี้เยอะแยะไปหมดเดี๋ยวขออนุญาตเล่าก่อน
ค่ะ ค่ะ
ภูเก็ตอย่างที่นำเรียน
ค่ะ
ไม่มีแหล่งน้ำ
ค่ะ
โครงการดังกล่าว จึงใช้วิธีการด้วยการที่ไปหาแหล่งน้ำใหม่นอกเกาะภูเก็ตก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกันว่าจะไปผันน้ำมาจากเขื่อนรัชประภา
อืม
ในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
การที่จะต่อท่อส่งน้ำ มาที่จังหวัดภูเก็ต จะต่อยังไง
ค่ะ
มันไกลเกินไปเพราะฉะนั้นเขาก็เลยขยับมาที่ พังงา
ใกล้กว่า
พื้นที่ที่ยังพอมีขุมน้ำเยอะหน่อย
ค่ะ
ก็คือนาเตย
อืม
นาเตยคนดูแลนาเตยคืออบต.นาเตย
ค่ะ
ที่นาเตยเนี่ย ก็จะมีขุมน้ำ แต่มันใกล้กับทะเลฝั่งอันดามันมาก
อืม
ห่างกันประมาณไม่เกิน 1-2 กิโล
ค่ะ
ซึ่งชิดขอบมาก
ใกล้น้ำทะเล
ใช่
ค่ะ
เอาทีละเรื่องเดี๋ยวตั้งข้อสังเกตนะครับโอเค
ค่ะ
คุณน้ำอยากว่าโอเคพี่หนูจะทำ น้ำประปาไปขายที่จังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
หนูจะไปซื้อน้ำมาจากไหนดีพี่บอกเอางั้นเราไปซื้อที่นาเตย
อืม ค่ะ
เราก็ไปซื้อที่ดินก่อน30 ไร่เป็นขุมน้ำไม่พอน้ำบอกว่าไม่พอค่ะพี่เพราะหนูต้องส่งน้ำผลิตน้ำ
อืม ค่ะ อืม
24,000 คิวต่อวัน
ค่ะ
น้ำแค่นี้ไม่พอทำไงดีงั้นเราต้องซื้อที่เยอะขึ้น
ค่ะ
ก็เป็นประมาณ300 ไร่ พอซื้อที่เยอะขึ้นแต่มันเป็นที่ดินที่มีพื้นดินปกติ
ค่ะ
ทำไงอะถึงจะเป็นน้ำ
อ่า อืม
ก็ต้องขุดดินออกมา
ค่ะ
ปรากฏว่าดินตรงนั้นนะครับอบต.นาเตยจะมีปัญหาเรื่องของเขาเรียกว่า ตรงนั้นเขาเรียกว่าดงบ่อทราย
ค่ะ
ก็คือคุณจะเอาทรายไปทำด้านก่อสร้างหรืออะไรก็ตามแต่ก็ต้องขุดทรายไปขาย
ค่ะ
ตามกฎหมายผังเมืองใหม่นะครับระบุว่าริมถนนฝั่งเพชรเกษมด้านฝั่งติดชายทะเลฝั่งอันดามันเนี่ยเขาทำผังเมือง
ค่ะ
มาหมดแล้วห้ามทำ
ไม่ได้
ไม่ได้ อันนั้นคือไม่ได้
ค่ะ
แต่เขาก็ยังทำกัน
อืม
พอทำเสร็จปุ๊บ โอเคเอาดินไปทำไงดีก็ขายสิ
ทรายที่ขุดมาก็ไปขายได้อีก
ก็เอาทรายดังกล่าวไปขายให้ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะไปปรับปรุงที่เพื่อที่จะสร้างห้างสรรพสินค้า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
ใช่ไหมฮะพอขุดไปเยอะๆมันก็ลึกขึ้นลึกขึ้น
อืม
แต่ตามกฎหมายมันละเอียดซับซ้อนกว่านั้นอีก
ค่ะ
คุณจะขุดทรายใช่ไหม
อืม
คุณก็ต้องไปถามอุตสาหกรรมจังหวัดก่อน
ค่ะ
ว่าคุณมีใบอนุญาตในการขุดทรายดูดทรายอนุญาตให้ไหม
ค่ะ
เสร็จปั๊บ
ถามไหมคะ
เขาบอกว่าเขาถาม
ค่ะ
เสร็จปั๊บยังเท่านั้นยังไม่พอเพราะจะขุดอะไรก็ตามแต่มันจะมีระดับความลึกที่ต้องขออนุญาต
อืม อ๋อมีรายละเอียดอีก
เขาเรียกว่าการเปิดหน้าดิน
อืมค่ะ
3 เมตรไม่ต้องขอ
ค่ะ
5 เมตรต้องแจ้งต้องขอแต่ถ้าลึกกว่านั้นต้องแจ้ง
ค่ะ อืม
ทีนี้ มันก็ไม่มีการแจ้ง
อืม
ถามว่าทำไมพูดอย่างนี้
ค่ะ
ในคลิปวิดีโอที่เราเคยลงพื้นที่ไป เอาเจ้าหน้าที่ที่ระดับ ผู้อำนวยการกอรมนจังหวัดพังงา
ค่ะ
ปลัดอำเภออุตสาหกรรมจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบ
ค่ะ
ก็คือไม่มีใบอนุญาตในการขุดทรายในที่แปลงนั้น
อืม ค่ะ
ของบริษัทดังกล่าวนะ
นี้ค่ะ
เสร็จเขาก็ตั้งโรง น้ำขึ้นมา
ค่ะ
เขาเรียกว่าโรงปรับคุณภาพน้ำ
อืม
เรียกง่ายว่าโรงทรีตน้ำอะไรให้คุณภาพน้ำจากน้ำตรงนั้นให้มันพร้อมที่จะส่งต่อไปจำหน่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ด้วย ลักษณะภูมิประเทศ มันใกล้ทะเลเกินไปคุณภาพน้ำมันกร่อย
ค่ะ อืมค่ะ
และส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่แถวนั้น
อืม
เอาง่าย ผมว่าบ้านพี่อยู่หลังเนี้ยพี่ก็
ค่ะ
ขุดบ่อบาดาลอยู่
อืม
น้ำก็มาซื้อที่300ไร่ก็ขุดลึกกว่าบ้านพี่อีก
ค่ะตรงนี้ค่ะ
ถามว่า ไอ้ทางน้ำใต้ดินมันก็เปลี่ยนทาง
อืม
พี่ก็เริ่มบ่นแล้วอ้าวน้ำที่เคยบ่อบาดาลที่เคยใช้
ค่ะ ใช้อยู่อืม
ทำไมไม่มันใช้ไม่ได้
อืม
มันส่งผลกระทบต่อภาคประชาชน
ค่ะ
ในขณะเดียวกัน เขาก็เริ่มวางท่อ
อืม
ทีนี้อ้าวเฮ้ยวางท่อยังไงต้องย้อนกลับไป มีแหล่งน้ำเสร็จ
ค่ะ
ที่พังงาจะวางท่อมาขายที่ภูเก็ต
ค่ะ อืม
ทำยังไงอ่ะเขาก็เอาสัญญา2ฉบับจากอบต.ไม้ขาว
ค่ะ
และอบต.สาคู
อืมที่ภูเก็ต
ไปยื่น
อืม
ตามกฎหมายตาม เขาเรียกปว. 50 ของคณะปฏิวัติ
ค่ะ
บอกว่า คนที่จะอนุญาตให้คุณทำกิจการสาธารณูปโภค
อืม
น้ำประปาไฟฟ้าได้คุณต้องได้รับอนุญาตจากคณะรัฐมนตรี
อืม
หรือรัฐมนตรี
ค่ะ
ในการอนุญาตเขาก็เอาสัญญา2ฉบับนี้ไปขออนุญาตที่ กรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อืมที่กระทรวงทรัพย์อย่างนี้ค่ะอื
นะฮะรัฐมนตรีท่านก็ใจดีเซ็นมาให้
ม ค่ะ
ในสมัย ก่อนที่จะมีเลือกตั้งนี้นะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็เอาใบอนุญาตจากกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
มาคุยกับกรมทางหลวง
อืมวันนี้มีใบจากกระทรวงแล้วนะอืม
พอคุยกับกรมทางหลวงเสร็จเอาละกรมทางหลวงบอกว่า จะทำอะไรเหรอก็ได้อนุญาตกิจการประปาไงแต่ต้องต่อท่อน้ำมาที่จากพังงามาที่ภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ
แต่ไอการที่จะไปใช้พื้นที่อะไรอย่างนี้มันวุ่นวาย
อืม
ก็ขอกรมทางหลวงก่อน
อืม
กรมทางหลวงก็อนุญาต
ค่ะเพราะเห็นว่ามีใบจากกระทรวงแล้วอืม
นะครับ ใช่ใช่ใช่อันนี้ครบองค์ประกอบ
ค่ะ
ทีนี้ ก็ทำกันไป
อืม
แต่ขณะที่ขุดก็ส่งผลกระทบ
อืม
กับชาวบ้านชาวช่องโดยที่ชาวบ้านชาวช่องคิดว่าโครงการนี้มันของหลวง
ค่ะ อืม
แบบบ้านเราเละซะขนาดนี้
ค่ะ <chuckles> ถนนเละเลย
นะฮะทีนี้ใช่ฮะมันก็สร้างความเดือดร้อนและส่งผลกระทบให้กับประชาชนตั้งแต่ พังงาไล่มาจนที่ภูเก็ต
ค่ะ โอ้โฮ
ทีนี้ พอมาถึงภูเก็ตปัญหาตามมาก็คือว่าพังงากับภูเก็ตไม่ได้มีแผ่นดินเชื่อมต่อเราเชื่อมต่อกันด้วยสะพานสารสินมันต้องเอาท่อน้ำจากพังงามาที่ภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ อืม
ลอดใต้ท้องทะเล
ค่ะ
อบต.ไม้ขาว ดันไปขออนุญาตกรมเจ้าท่า
ค่ะ
คือถามว่า ทำไมต้องไปขอกรมเจ้าท่าเวลาเราจะปลูกสร้างสิ่งอะไรลงไปในยื่นไปในพื้นน้ำเขาเรียกว่าสิ่งล่วงล้ำดำน้ำ
อืม น้ำ อืม
ต้องขออนุญาตกับกรมเจ้าท่า
กรมเจ้าท่า
กรมเจ้าท่าจะไม่ออก เอกสารนี้ให้กับเอกชนหากไม่มีเหตุผลอันควร
ค่ะ อืม
หากจะออกให้ต้องมีผลกระทบ การศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
และต้องทำประชาพิจารณ์
อืม
แต่ปรากฏว่าพอโครงการมาเชื่อมต่อเนี่ยโดยที่เขาอ้างสัญญาว่าฉันกับอบต.ไม้ขาวจับมือกันแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ยังไม่นับยกเลิกนะ
อืมค่ะ
ฉันจับมือกันแล้วนะ
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งเคลียร์เรื่อง เปิดหน้าดินเอาน้ำมาเติมให้เต็มก่อน
อืม ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งก็ไปเคลียร์เรื่องไอ้วางท่อให้เรียบร้อย
อืม ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งเฮ้ยมันต้องเอาท่อลอดใต้สะพานสารสินจะทำยังไงกลายเป็นการทำงาน3ชุดพร้อมกัน
อืม ค่ะ
แต่3ชุดพร้อมกันเนี่ยชุดที่ น่าสงสัยที่สุดตรงกับหนังสือร้องเรียนฉบับนี้นะฮะ
ค่ะ
นั่นก็คือการวางท่อลอดใต้สะพานสารสิน
อืมจุดนี้
โดยที่ต้นเรื่องกลายเป็นอบต.ไม้ขาว
ค่ะ
เป็นคนไปยื่นเรื่องขอให้
อืมอืม
ไม่มีการทำประชาพิจารณ์
อืม ค่ะ
จากหนังสือร้องเรียนฉบับนี้ นะฮะมันก็เลยโยงมาว่ามีการ ตั้งกรรมการสอบ
อืม
สุดท้ายนะฮะพอมีคนร้องเรียนฉบับนี้
ค่ะ อืม
วันที่26มิถุนายนปี
ค่ะ
61ก็มีการ ตั้งกรรมการสอบโดยศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ต นะครับพอตั้งกรรมการสอบเสร็จถัดมาในเดือนกันยา
ค่ะ ค่ะปี 61
61 ผลสรุปก็ยังไม่ชัดเจน
ค่ะ
นี่ฮะ ผลประชุม มีข้อสังเกตดังนี้ 1สิทธิประโยชน์ทางราชการจะได้รับ
อืม ค่ะ
โครงการให้อะไรเอาให้ชัดเจน
อืมค่ะ
จะต้องให้หน่วยงานที่ได้พิจารณาทบทวนก่อนอบต.ไม้ขาวต้องทบทวนก่อน
อืม
2 แผนการดำเนินการในโครงการแต่ละช่วง อบต.ไม้ขาวต้องแจ้งผู้ประกอบการให้เรียบร้อยก่อนข้อ3ต้องมีการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่หรือการจับทำประชาพิจารณ์
อืมประชาพิจารณ์อืม
และเอาง่ายๆคือโดยสรุปก็คือยังไม่มีฟันธงเลยว่าตกลงโครงการนี้ไปต่อหรือได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ
ค่ะ ค่ะ เหมือนวนกอเทปกลับไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ใช่ฮะก็คือเอาง่ายๆคือว่า ผมกลับมาย้อนแย้งเรื่องเดียวตอนนี้
ค่ะ
ผมถามอ่ะสมมติว่าผมจะขายบ้านให้คุณน้ำหลังหนึ่ง
ค่ะ
บ้านพี่ทำเลดีมากเลย
ค่ะ
นี่นะ ถ้าซื้อราคาซื้อขายตอนนี้30 ล้านแต่พี่ขายน้ำแค่10
อืม
ล้านเอง
อืม
น้ำจะซื้อไปเลยหรือน้ำต้องเช็คบ้านพี่มันติดจำนองที่ดิน
เออ นั่นน่ะสิมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมถูกเวอร์ค่ะ
ที่ ดินพี่เป็นอะไรยังไงพี่อะไรยังไงหรือเปล่าเอาให้ชัวร์สิ
ค่ะ อืม
คุณน้ำต้องไปเช็คว่าบ้านนี้ติดจำนองไหมมันติดกฎหมายไหมที่มันมีโฉนดไหมหรือพี่ไปโดนใครฟ้องมาจะโดนยึดอะไรหรือเปล่าต้องเช็คให้ละเอียดก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สมมุติว่าไอ้เงิน30 ล้านสมมติไอ้เงิน10 ล้านที่จะมาซื้อเอาละน้ำอยากจะซื้อแต่ไม่ใช่เงินน้ำคนเดียวเป็นเงินของคุณพ่อคุณพี่คุณน้าคุณอาที่ต้องรวมเงินในบ้านมาซื้อ
อืม ค่ะ อืม
น้ำก็ต้องเอาไปอธิบายคนในบ้าน
ค่ะ
พ่อพี่เฮ้ยเนี่ยบ้านหลังนี้มันเป็นอย่างนี้นะ
มันเป็นอย่างนี้นะ ค่ะ
ถึงจะเอาเงิน10 ล้านของที่บ้านมาซื้อแต่ปรากฏว่า
อืมอืม
บ้านพี่เนี่ยติดจำนองพี่โดนฟ้อง
ค่ะ อืม อืม
อีกเพียบที่ดินพี่ไปลุกเข้ามา
ค่ะ อืม
แต่น้ำก็ยังไปเอาเงินที่บ้านมาซื้อ
สารพันปัญหา
ถูก
ค่ะ
ลักษณะเนี้ยมันคือว่า
อืม
ตกลงว่าบริษัท BKD
อืม
จะชี้แจงหุ้นส่วนยังไง
ค่ะ อืมนะคะ
ตกลงว่าคือพี่เนี่ยเวลาเราทำงานนะครับสปอตไลท์เราทำเนี่ย เราจะไม่ไปขยี้เขาบอกว่าเขาต้องติดคุก
อืม ค่ะ
เขาต้องถูกดำเนินคดีทางกฎหมายไม่ใช่หน้าที่เรารวบรวมข้อมูลหลักฐาน
อืม อืม
และส่งเรื่องร้องเรียน
ค่ะ
กระบวนการร้องเรียนเราก็ตามกระบวนการขั้นตอนตามกฎหมายที่เราบอกทุกคนว่าให้เคารพสิทธิ์
อืม
รู้จักใช้สิทธิ์ของตัวเองนะ
ค่ะ
แต่ ทุกวันนี้
ค่ะ
เรื่องยังไม่ไปไหน
อืม
แต่เงินผู้ถือหุ้นเอาไปซื้อแล้ว
เรียบร้อยยังไม่ได้ชี้แจงกับพ่อแม่พี่ป้าน้าอาเลยว่าสรุป
ใช่
จุดนั้นมันมีปัญหาอย่างไร
ใช่ใช่
นะคะ พี่โจมองว่าเรื่องนี้สุดท้ายจะจบลงยังไงคะ
เรื่องนี้สุดท้ายจะจบลงไงถ้าอยากจะรู้ก็ตอบตรงนี้เลย
ค่ะ
ก็ไปร้อง
อืม
กรรมการตลาดหลักทรัพย์ ให้ตรวจสอบบริษัท
อืม
BKD ว่าเอาเงินผู้ถือหุ้นไปใช้โดยชอบหรือไม่ชอบ
ค่ะ อืมบรรดาผู้ถือหุ้นทั้งหลายนะคะ
ครับ เพราะไปอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์เสร็จเขาก็ต้องค่อยไปไล่เช็คกับว่าผลการสอบนี่คืออะไร
อืม ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึง
ค่ะ
คือมีหลายท่านห่วงเรื่องฟ้องร้องดำเนินคดีเวลาเรามานำเสนออะไรเงี้ย
ค่ะ อืมค่ะ
ผมขออนุญาตอ้างกฎหมายนะครับตามมาตรา329นะครับขึ้นศาลพูดบ่อย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต
<chuckles> อืม
วิสัยตามวิสัยที่ประชาชนพึงกระทำ
ค่ะ
ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเรามาย้อนแย้งว่าข้อมูลที่ท่านนำเสนอผู้ถือหุ้น
อืม
มันไม่ครบถ้วน
ค่ะ
กับมีเรื่องร้องเรียนด้วยและอื่นๆและอื่นๆ
อืม ค่ะ
ตัวอย่างที่ยกให้เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือที่ถามน้องน้ำว่าผมจะขายบ้านราคา 10 ล้านให้แต่บอกน้ำไปขายต่อได้30 ล้านนะ
ค่ะ อืม ค่ะให้เห็นภาพเล็กลงอย่างชัดเจนอืม
ครับถ้า BKT ตอบคำถามเหล่านั้นได้คุณน้ำก็ยินดีจะซื้อบ้านราคา10
ค่ะ อืม
ล้านถูกไหม
ค่ะใช่ไหมคะเพียงแต่เป็นการรักษาสิทธิ์ตัวเอง
ใช่ครับ ใช่
อย่างที่พี่โจ้เล่าให้เราฟังมาคือประชาชนก็มีการร้องเรียนจริงๆถนนเละบ้างเรื่องของน้ำที่เขาแบบเคยใช้ได้เหมือนเดิมวันหนึ่งมันมีความเปลี่ยนแปลงตรงนี้นั่นเองนะคะก็ยังคงต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะว่ามันน่าจะจบลงมายังไง
ครับ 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 ครับ
นะตอนนี้พี่โจ้ก็ชี้แจงแนวทางไปแล้วในส่วนของผู้ได้รับผลกระทบอย่างผู้ถือหุ้นแล้วก็ประชาชนนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาพบกับกิจกรรมดีๆของทาง
ครับ ครับ ครับ
Spotlight Thailand ค่ะ